และวันอาวันในวันฮัทเตแล้วสัปดาห์ก่อนใครมั่งได้มารวมเล่นกิจกรรมกับพี่รับขับข้าวเทว่าเราให้แต่งกลอนยกมือเล่นแล้วกันเนอะ
สัปดาห์ก่อนเออ <laughs> แอบเล่นแต่ก็ไม่ให้
เดี๋ยววันนี้มาประกาศรายชื่อค่ะรอบที่สองว่าใครอีได้ของที่ระลึกจาก
<laughs> อ่า
nbt songkhla เป็นอะไรนะแก้วน้ำสวยๆ
เออ บอกนามเออ
เออโบกน้ำล่ะเออโบกน้ำขวดน้ำเออขวดน้ำเออใช่ใช่ใช่โบกน้ำเออสวยงามมาก
บอกนะ <laughs> แต่เดี๋ยวแก้วน้ำมันนั่นไปเด้ บอกน้ำนี่ ไม่ใจยากได้สิแล้ว
เออ
ไก่เอาเอาเลย
แต่ว่าง่วนไม่ได้จุดตี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
<laughs>
นะวันนี้นะคะก็มาประกาศรายชื่อเพิ่มเลยค่ะวันนี้ให้หกฐานกันเลยทีเดียว
ไอ้ยาลังกะ
บ่ยากให้แต่ละคนนี่พิมพ์กันมาร้อยๆเพ
อืม <laughs> แต่ละคนไม่พิมพ์ไม่ตอนไหนไอ้เจอไอ้พิมพ์มาเลย
เออ นี่ขึ้นเชอมาแล้วค่ะหกคนที่ได้รับรอบนี้นะคะคนแรกค่ะถือ Facebook ว่าชาติชาตินะคะพี่ชาติค่ะพี่ชาติได้รางวัลนะคะขวดน้ำบกน้ำนี่แหละที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนั่นแหละวันนั้นเนี่ยพี่ชาติพิมพ์มาว่า
พี่แบบเรื่อยที่
วันนั้นนั้นเราให้รวมสนุกในการส่งแคปชั่นเกี่ยวกับประเพณีหลากพระ
อืม อ่าก็ภาคใต้
หรือว่าชักพระของภาคใต้นี่แหละค่ะอ่าพี่ชาติชาติบอกว่าศิลปะวัฒนธรรมไทยมรดกไทยรากเหง้าไทยเออคือ
ครับ นี่ ก็ไม่ได้แต่อะไรเรียกเรียกกันนี่
อันนั้นนั่นนั่นนั่นไม่ได้แต่กับปานนั่นแหละ
ไม่ได้ ตัวเองไม่ได้ถึงปานหลังตั้งเปือน
เออ อีกท่านหนึ่งค่ะอาภาษานันค่ะน่าจะครูอาภาษานันนะคะครูอาภาษานันบอกว่าชักพระนั้นได้บุญแต่ว่าถ้าได้อยู่กับคุณก็สุขใจค่ะไอ้ยะ
อื มเอ้ยเม
มาแนวหยอด
มาเนี่ยแบบว่าเติมความหวานความใจเออ
มันค่ะแล้วก็ทานเตซ้ำค่ะคุณน้ำตาลค่ะคุณน้ำตาลบอกว่าลงทุนดันเอาไหมเอาไหมไหมลงทุนดำน้ำไปเสือทองรานจุรีเพราะหวังว่าเธอคนดีจะชวนไปเที่ยวงานหลักพระไอ้ยะไปละไหม
คนติดตาม อืม เอาไม่ได้ เออ อื มแต่ว่าตอนลุกแล้วไม่
ตอมอแต่ซองตอบละไหมร้านทอง
เออว่าจมแต่เดียวนี่
<laughs> ร้านทองแม่จุรีเออ
คุณน้ำตาล ครับต่อไปอ่ะตามคนเลยนะ
อย่างเลยจ้างคนแล้ว
ยังมีอีกสามคนนะครับคนต่อไปก็คือคุณจิตรดาพลันสังเกตครับ
อืม อืม
อ่าส่งมาเข้าประกวดด้วยแคปชั่นเดว่า
ค่ะ
ชักพระชักใจ
อืม
จะปักกับใครก็ได้บุญค่ะ
ไอ้ยะจริงจริงจริงแต่คนเดียวก็ได้บุญ
นี่นะ ว่าไม่ได้ ว่าคนเดียวก็ได้บุญ <laughs> แต่ว่าตึ้งกันหลบนี่ได้แก้วน้ำไปกันนะคุณจิตรดานะคนที่ห้าครับครูจารุนันท์กิจการดุงเรื่องดี
เออค่ะ อืม
บอกว่าชักพระชักได้ทุกคนแต่ชักใจคนให้ลงรักต้องทำยังไงนะ
ไอ้
นี
ยะต้องคุยแล้วเตียน
่ไอ้ยะ
<laughs>
<laughs> น่าแต่ละคนใจอะบอกว่านขึ้นเลยนี่ไหนไหนว่าปามตัวนี้อีกคนนึงครับคนใต้เจอผัดผัด
เออ อืม อืม
คนแรกเจอจาดจาดคนนี้เจอผัดผัด
ปัดปัดเออ
ผัดผัดบอกว่า ชักพระก็ชักไปแต่ตอนนี้ชักโทกใจพิธีกรที่แล้วนี
โอ้ยยะวันนั้นใค่รไม่หมอบวันนั้น
ผัดผัดเอาไม้มดแก้วน้ำเอาไม้มดไอ้คุณผัดผัด
<laughs>
<laughs> นะทีนี้ผู้โชคดีต่างหกท่านครับแต่มีรายชื่อต่อไปนี้ทัก
ค่ะ
inbox มาแอดมินเราได้เลยนะวันนี้ไม่ถามใครแอดมินทักมาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้เรียบร้อยนะครับพิมพ์เบอร์โทรให้ครบทริปตัวกัน
อืม อืม ค่ะ
บางคนพิมพ์มาแปดตัวไม่ได้อีโต้ปลือ
มันนะคะเป็นหมายโทษนะ
นะครับ แชทมาให้ครบเออจะได้ไปว่าส่งไปให้ถึงกันนะ
เออ ใช่จะได้เอาไปไว้เป็นที่ระลึกนะไม่ใช่มีตัวไปนะคะ
ใช่ ก็
กะ
บอกนามธรรมดา
เราเนี่ยยังไม่มีเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บอกนาม nbt
เออการนะคะคนเดียวอะ
สองเจ็ด
ปั่นปลือ
<laughs> รังตั้งเปื่อนอ่ะ
นะก็ได้รางวัลนะคะก็อย่าลืมนะคะ inbox มาบอกแล้วก็ส่งเบอร์โทรมาให้กรอบสิบตัวด้วย
ใช่